แนะนำกิจกรรม Bangboo ลุยเลย มาช่วยโค้ชเอชปั้นนักเรียน Bangboo ดาวรุ่ง เพื่อไปแข่งในงานแข่งจัดอันดับของ GrandMarcelAdventure กันเถอะ แถมยังได้รับของรางวัลจากกิจกรรมนี้อีกด้วยนะ ส่วนรายละเอียดจะมีอะไรกันบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมไปพร้อมกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับทุกคนผมโก zodasa วันนี้ผมจะมาแนะนำกิจกรรมชื่อ Bangboo ลุยเลย จากเกม ZenlessZoneZero กิจกรรมนี้จะเป็นกิจกรรมแข่งเล่นมินิเกมกับผู้เล่นอื่น โดยเราจะต้องได้อันดับ 1 ใน 3 หรือ 1 ใน 4 แรกของตัวเกมในรอบนั้นๆ เพื่อรับแต้มรางวัลที่มีมูลค่าสูงนะครับ โดยจะเรียกแต้มเหล่านี้ว่าแต้มแครอทยอดนิยม แต่ถ้าแพ้หรืออันดับไม่ติด 1 ใน 3 หรือ 1 ใน 4 ของเกมนั้นๆเนี่ย ยังไงก็ยังได้แต้มแครอทยอดนิยมอยู่นะครับ แต่ว่าจะได้น้อยลงนั่นเองนะ ดังนั้นผู้เล่นจะต้องนะครับทำการชนะมินิเกมให้ได้เพื่อเก็บแต้มแครอทยอดนิยม เพื่อทำการอัพ rank ของตัวเองให้ได้ rank ระดับสูงๆเพื่อที่จะได้เอา rank ตรงนี้เนี่ยไปปลดล็อกของรางวัลที่จะแจกในกิจกรรมนี้นั่นเอง โดย rank ที่มีในกิจกรรมนี้จะมีทั้งหมด 5 rank ด้วยกัน เริ่มจากทองแดง เงิน ทอง เพชร และ rank สุดท้าย rank อีเทอร์นะครับ ดังนั้นใครที่เล็งของรางวัลทั้งหมดของกิจกรรมนี้ก็ต้องขยันเล่นกิจกรรมนี้กันบ่อยๆกันแล้วล่ะนะครับ สำหรับมินิเกมที่ใช้แข่งในกิจกรรมนี้ก็จะแบ่งออกเป็น 2 ประเภท คือมินิเกมประเภท วิ่งแข่งผ่านสิ่งกีดขวางไปให้ถึงเส้นชัย ใครเข้าเส้นชัย3อันดับแรกก็จะได้รับของรางวัลเป็นแต้มแครอทยอดนิยมที่มีจำนวนแต้มสูงๆนั่นเอง และมินิเกมอีกประเภทหนึ่งก็จะเป็นมินิเกมประเภท วิ่งเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ โดยไม่เหยียบช่องพื้นเดิมนะครับ เพราะถ้าเกิดไปเหยียบช่องพื้นเดิมเนี่ยตัวเองก็จะร่วงลงไปที่ชั้นล่างนะครับ ใครตกไปที่ชั้นล่างสุดนะครับ ก็จะเป็นอันถูกปัดตกในรอบนั้นๆไป โดยในมินิเกมนี้ใครอยู่รอด4คนสุดท้ายก็จะได้รับของรางวัลนะครับ เป็นแต้มแครอทยอดนิยมแต้มใหญ่ไปนั่นเองนะครับ และอย่างที่บอกนะครับ เมื่อเรามีแต้มแครอทยอดนิยมมากพอเนี่ยเราก็จะทำการเลื่อนระดับ rank ของเราให้สูงขึ้น เพื่อทำการปลดล็อกของรางวัลนะครับ โดยของรางวัลในกิจกรรมนี้ก็จะเป็นโพลีโครมซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็มีเหรียญเดนนี่นะครับ มีชิปอีเทอร์ แล้วก็ของรางวัลพิเศษนะครับ เป็นฉายาใหม่จากตัวกิจกรรมนี้ด้วยนะ ยังไงถ้าผู้เล่นเนี่ยเล็งตัวฉายาใหม่เนี่ยก็พยายามปลดล็อกนะครับ rank อันดับของตัวเองให้ได้สูงเพื่อไปปลดล็อกของรางวัลตัวนี้เอามาใช้กันได้นะ เรามาดูส่วนเนื้อเรื่องของกิจกรรมนี้กันบ้างดีกว่านะครับ วันหนึ่งผู้จัดการร้านหรือก็คือตัวเราเนี่ยแหละนะฮะจะมาพบกับน้อง Bangboo โค้ชเอชมายืนอยู่ที่หน้าร้านหลังจากที่สอบถามเรื่องราวแล้วนะครับ เราก็จะทราบว่า น้อง Bangboo โค้ชเอชเขากำลังมองหาลูกศิษย์ที่จะมาลงแข่งในงาน GrandMarcelAdventure ในรอบนี้นั่นเอง เพราะลูกศิษย์หลักนะครับของโค้ชเขาเนี่ยบาดเจ็บไม่สามารถลงแข่งได้ และด้วยผลงานครั้งก่อนนะครับของ Bangboo อีออสนะครับน้อง Bangboo ของเรานั่นเองนะ ซึ่งทำผลงานเอาไว้ได้ดีเลยนะครับ ดังนั้นน้อง Bangboo โค้ชเอชเขาก็เลยเล็งเห็นนะครับว่าน้องอีออสเนี่ยเขาอาจจะเป็นผู้กอบกู้สถานการณ์ของเขานะครับของตัวน้องโค้ชเอชเนี่ยได้แน่ๆ เพราะว่าถ้าน้องโค้ชเอชหานักเรียนมาลงแข่งในรอบนี้ไม่ได้ น้องอาจโดนหักเงินเดือนอย่างแน่นอนนะครับ และด้วยความเห็นใจของเรา แล้วก็ความที่ว่าน้องโค้ชเอชเนี่ยเขาเอา ของรางวัลมาล่อนะครับ เราก็เลยตอบตกลงนะครับ ที่เราจะส่งน้องอีออสเข้าไปแข่งในกิจกรรมนี้นั่นเอง และนี่ก็จะเป็นการเริ่มต้นกิจกรรมนี้อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ เอาละนี่ก็คือทั้งหมดของกิจกรรม Bangboo ลุยเลย จากเกม ZenlessZoneZero เพื่อนๆ ใครที่ยังไม่ได้เล่นกิจกรรมนี้ ผมขอแนะนำให้มาเล่นกันนะครับ เพราะของรางวัลโดยเฉพาะโพลีโครมเขาแจกเยอะจริงๆนะครับ มาเล่นได้เลยนะ เพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะได้เล่นนะครับ เกมกิจกรรมนี้ซ้ำๆย้ำๆเพื่อเก็บแต้มให้ได้สูงที่สุดนะครับ เพื่อทำการอัพแรงระดับของตัวเอง เอาไปปลดล็อก รับของรางวัลที่กิจกรรมนี้แจกนั่นเองนะครับ และกิจกรรมนี้นะครับ และกิจกรรมนี้ยังสามารถเชิญเพื่อนนะครับของเราเนี่ยให้มาร่วมแข่งในรอบเดียวกันกับเราได้อีกด้วยนะครับ กิจกรรมแบบนี้นะครับ ผมขอแนะนำเพื่อนๆอย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากการหากเพื่อนๆชื่นชอบในผลงานของผมแล้วก็เพื่อนๆสามารถทำการสนับสนุนผมได้ง่ายๆเลยนะครับ โดยการกดไลค์กด Subscribe หรือจะมาคอมเมนต์แนะนำติชมพูดคุยกันก็สามารถทำได้นะครับสำหรับวันนี้ผมโก zodasa ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน จนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ บาย